ของต่างๆนะครับ เป็นรูปเป็นไม้รูปท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นผลไม้ต่างๆครับร่วมบุญเข้าวัดนะครับวัดท่ากระบือนะฮะอยู่ที่ในเขตของกระทุ่มแบนนะฮะใครที่จะไปมาก็มาทางเซนเก็ได้ เข้าได้หลายทางนะทางมหาชัยก็ได้นะ เข้าได้ทางกระทุ่มแบนแล้วก็มาทางสมุทรสาครได้หลายที่นะครับถามใครรู้จัก
ไม่ต้องตกใจว่า
ข้างล่างก็มูลของแล้วก็บูชาวัตถุมงคลนะครับท่านผู้ชม
ตลาดนะครับ มาขอพรหลวงพ่อรุ่ง
ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของพญานาค
นะครับ
เอาต้นลงไปโซ่
เนี่ยครับก็มีคาถาบูชาหลวงพ่อรุ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ
เอา ผาน้ำมันกับ ผาน้ำมันกับผาน้ำมันพอแล้ว เอาความเป็นสิริมงคล
เนี่ยครับผู้มีจิตศรัทธาของหลวงพ่อรุ่งลูกศิษย์หลวงพ่อรุ่งนะครับก็มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อรุ่งนะครับ
5,000 ออกไปแล้วร่ำรวยมหาศาลครับ 5,000 5,000 ขันน้ำมัน ขันน้ำมัน 5,000 ครับ
ก็วันนี้เข้ามานะครับก็ช่วงบ่ายสามก็รถติดแล้วนะครับเข้ามานะครับรถติดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลขหลวงพ่อรุ่งเป็นไม้ครับ เป็นเลขหลวงพ่อรุ่งครับ
คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ
เป็นเลขหลวงพ่อรุ่งครับเท่าไหร่ครับ
ของงาน นะครับ
ผลไม้ที่ไหน500 500ผลไม้500ครับ ลุงก็เลยครับ ให้สนใจนะครับ เอาไปเป็นสิริมงคลสำหรับครอบครัวนะ เป็นอาหารที่
นี่ครับ โอ้โห
สำหรับแม่
นี่นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับเช่า นะครับ สวยเลยนะครับเป็น ไม้นะครับไม้สักนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ
ใครที่ผ่านสายสิญจน์แล้วมาที่หน้าตรงสายสิญจน์สองอันไป นะครับนี่ปากตั้งที่ใจขอไม้คืนนะครับ มันเอาไปใช้ไม่ได้นะครับหลวงพ่อลุงสั่ง มาจากที่บอกว่าขอไม้คืนด้วย
นี่ครับท่านผู้ชม
เลขของพ่อลุงรับเท่าไหร่ให้มาเลย
ก็
ขันน้ำมัน
เช่าบูชากันนะครับ
ขันน้ำมัน5,000 บาทครับ
ของ
มีคนเอาอย่างสุด
รูปเหมือนนะครับแกะสลักนะครับไม้สักทองนะครับ
5,000 บาท ลูกเหมือนของหลวงพ่อลุงครับ 5,000 บาท 5,000 บาทครับสนใจไหมครับ อ๋อนี่ขันน้ำมันเนี่ยสุดยอดเลยเอาไปแล้วต้องจะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยน ขันน้ำมัน5,000สองอย่างนะ
เด็ก
ไม่ตัดทองกับขันน้ำมนต์ครับมีคนประเมินแล้วครับ10,000 บาท1 2 3ครับขอชื่อด้วยขอชื่อ การตะพลคุณเงินพลประมูลนะครับ ขันน้ำมนต์กับ หลวงพ่อ ลูกไม้สัก ไม้สักทองนะ ไม้สักทอง 10,000 บาทครับสายขอบคุณคุณธรรมพลมากครับ
ครับก็10,000 บาทนะครับ
มีแค่63
ท่านผู้ชมนะครับ
ลูกเหรียญนะครับเป็นไม้สักทองครับใครสนใจครับ
ถ้าต้องการนะครับ ก็ติดต่อมาได้ทาง
ไม่มีแล้วนะครับจะไม่มีปุ่มเลยรุ่นไหนรุ่นไหน
ตีเพชรไทยแลนด์นะครับ ตีเพชรไทยแลนด์นะครับ
จะหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
ก็สำหรับวิธีนี้นะครับก็
สำหรับผลไม้
อยู่ที่10,000 บาทนะครับ ไม้สักทองนะครับ
คุณเสกศักดิ์ศรีลาวผลไม้อย่างไรขนาดที่นี่เลยหลวงปู่ลุงองค์ใหญ่
รูปเหมือนรูปเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อรุ่ง
คุณเสกได้ได้ได้อาวันทำอะไรก็เรื่องแล้วรวย
ผู้คนก็ยัง มีจำนวนมากนะครับ
พ่อลุงองค์ใหญ่ ผลไม้
นี่แหละครับด้วยความศรัทธานะครับบุญบารมีของหลวงพ่อรุ่ง
หวีโลก็หวีเดียว 100
นะครับ
กล้วย อาจจะทำให้เป็นความน้ำลง อะไรนะ ขนาดนี้ อันนี้5,000จ้ะเขาประมูลแล้ว ไม้สักทอง5,000 บาทครับไม่มีที่ไหนแล้วในประเทศไทย มีที่วัดท่ากระบือนี่ที่เดียวครับ ไม่มีครับไปแล้วก็ไม่มีของปลอมด้วย5,000 บาทสำหรับผลไม้ ผลไม้ แล้วแต่ศรัทธาแล้วตอนนี้ผมใจดีแล้วผมใจดีแล้วเอาเท่าไหร่ ใครอยากได้บอกอะไร บอกอะไร ตัวมังกรยกมาเลยยกมาเลย300 บาทหนึ่งแต่ไม่ให้นะขอขึ้นของทางวัด ขอมังกร300 บาทหนึ่งนั้น นี่ตลาดนี่ก่อน
นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้บอก 10,000นะครับเดี๋ยวนี้
เว้ย เขาจะไป กล้วยหอม 500 บาท
ตอนนี้นะครับ 5,000 บาทนะครับ ไม้สักทองแกะสลักรูปเหมือนนะครับท่านผู้ชม
500 บาท ไปเลยโอเค จำก่อน
ท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ตีเพชรไทยแลนด์นะครับ YouTube นะครับทั่วโลกนะครับ
เดินแล้วครับเดี๋ยวไม่ทิ้งแล้วนะครับ
ของเรา YouTube ถูกต้องนะครับ
ของดีของหลวงพ่อนะครับ เอาไปแล้วเป็นยาศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยครับสวยนะครับ
มีนิสัยครอบครัวของท่านเจริญ
เข้าพิธีนะครับ ปลุกเสกนะครับ
ร่ำรวย
โดย
ร่ำรวยครับ
อาจารย์
คิดอะไรสมตามปรารถนาครับ
เกจิดังๆนะครับ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับรวยอย่างเดียวรวยรวยรวยครับ
สำหรับวันนี้นะครับวันหน้าก็เราก็จะขึ้นเป็น 10,000 นะครับ
รวยแล้วรุ่งโรจน์ด้วย ตามมังกรใจครับ
วันนี้ก็ 5,000 นะครับ
ตัวมังกรครับอาจารย์ด้วย
ก็ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไม่สั่งจองวันนี้นะครับ
ไม้ตัดทองครับ
ก็ราคาก็จะไหลไปเรื่อยๆ
ไม่มีที่ไหนมีเฉพาะที่วัดตะกรุเอง
นะครับหาเช่าบูชายากนะครับ
มีจำนวนจำกัด
อันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ
5,000บาทครับ
ท่านผู้ชม
มีคนประมูลแล้ว ทางใครเล่นกันบาทให้เลย
พ่อลุงไม่ต้องพูดถึงนะครับ
5,100ให้เลยครับ
พูดแล้วขนลุกนะครับ
5,100
นี่พิธีนะครับในพิธีเลยสดๆเลยนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเลยนะครับถ้าเช่าบูชาหลวง
5,000 บาทก็
พ่อลุงแล้วนะครับ
ครับขอบคุณมากของตัวเองที่คืออะไรนะขอที่หน่อยหลวงพ่อหรอ
ก็ นะครับ 5,000 นะครับ
คุณเสียครับคุณครูครับ ประมูล เรื่องหลวงพ่อรุ่งเป็นไม้สักทองนะครับ
นะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ
5,000บาทขอบคุณครับขอให้รวยรวย 5,000 บาทวันนี้ไปรวยเป็น500
มาเช่าที่วัดนี่ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ล้านนะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คุณพี่นี่นะครับ
ยังอยู่ที่ครับยังอยู่ที่
5,000 บาทนะครับก็
ใคร
บูชาไปนะครับ
สนใจ
คุณพี่ครับขอมองกล้องหน่อยนะครับ
ผลไม้ บอกได้เลย
มองกล้องหน่อยนี่แหละครับ 5,000 บาท
ผลไม้
นะครับรีบเช่าบูชานะครับ
แล้วก็เรื่องของ พ่อ
สุดยอดนะครับ
แล้วยังมีมาก็ยังมีอีกครับ
ไม้สักทองเหมือนกัน ไม้สักทองเหมือนกันนะครับ
หลวงพ่อรุ่ง รูปหล่อ
5,000 บาทนะครับ
สำหรับ หลวงพ่อที่เป็นเหมือนเหรียญครับ
จุดธูป 3 ดอกนะครับนิมนต์หลวงพ่อเข้าบ้านด้วยนะครับ
ไม้สัก ทองนะครับยังอยู่นะครับ
ไปจุดธูปนะครับรูป นะครับหัวใจหลวงพ่อลุ่งนะครับอยู่ด้านในนะครับ
องุ่น500 บาทจ้า
นี่ครับ ไปจุดธูป3ดอกนะครับที่
ขอเงินมาขอเงินมาเลย
วิหารหลวงปู่เลยนะครับ
ขอเงินมาเลย
ผู้ที่เช่าแล้วนะครับ ไปจุดธูป 3 ดอกนิมนต์หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับไป
ครับท่านที่ ประมูลของ องค์หลวงพ่อของเราไป
คุ้มครองภัยที่บ้านนะครับ
ท่านที่ได้ช่วยงานหลวงพ่อนะครับไปทำบุญเป็นกุศล
ไปคุ้มครองที่บ้านนะครับ
วันนี้ท่านเสียเงินเป็นร้อย 200 ท่านยังไปรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ
ไปหัวใจหลวงปู่ลุ่งอยู่ที่วิหารนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเพราะมีคน
นี่แหละครับ
ให้ทดสอบแล้ว
พี่นี่ก็มีความศรัทธานะครับ
ได้สมประสงค์อย่างที่คิดนะครับอยากได้อะไรบอกมาเลยครับ
นะครับของเรานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ
อยากได้อะไรบอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมาครับใครอยากได้อะไรบอก
เหมือนกันครับมีจำนวนจำกัดนะครับของลุงนะครับ
สำหรับ เรื่องเหรียญเป็นเรื่องเหรียญนะครับหลวงพ่อเป็นไม้สักทอง
นี่ครับสดๆร้อนๆเลยนะครับมา
ใครที่ประมูลของไปแล้วยกมือขอพรจากหลวงพ่อไปด้วยนะครับขอของที่ลูกประมูลไปนี้
นี่แหละครับสุดยอดนะครับ เอาพูดหน่อยครับพูดหน่อยว่าศรัทธาหลวงปู่ลุ่งยังไงครับพูดเลยครับ
เสียเงินไปวันนี้ เป็นสิบเป็นร้อย มาเลย อารมณ์ดีครับไอ้นี้ตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นของที่ดีอยู่ตรงนี้นะ
มีเหรียญหลวงปู่ลุ่งหรือยัง
เพราะว่าเราลอกนะครับใครลอกมือก็ไม่รู้
ก็นี่ไงในพิธีนะครับ ท่านเช่าบูชาไปแล้วอย่าลืมไปจุดธูป 3 ดอกที่วิหาร
นะครับ อย่างนี้แบบมีทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็น
นะครับนิมนต์
ลูกไม้หรือไม้
หลวงพ่อลุ่งไปช่วยปัดเป่าความ
จะเป็นลูกไม้นะครับ
นะครับ
เอาเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็แลกประมูลใครจะเอากล้วยใครจะเอากล้วย เอาหวีละร้อยหวีละร้อยนะครับเดี๋ยวเราประมูลให้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
หมดในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามี
นะครับ 5,000 นะครับ 5,000 นะครับรูปเหมือนนะครับ
ถุงใส่นะ เดี๋ยวเราครับเรื่องไปเลยรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับผมจะแจกในเรื่องต่อไป
นี่แหละครับท่านผู้หญิงนะครับก็ มีความศรัทธาหลวงปู่รุ่งเรานะครับ
นะ ตอนนี้ นะครับของก็มีหน้าหลวงพ่อใหญ่ที่จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าทีมงานเราเก็บหมดแล้ว
นี่แหละครับ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหลังจากนี้ไปก็เป็นหมื่นนะครับมันก็หายากแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีเวลาและโอกาสที่จะไปเสียดาย
ก็สุดยอดนะครับก็ขอสัมภาษณ์นะครับว่า
นะของดีเอามาไว้ เอากล้วยใช่ไหม
หลวงปู่รุ่งนี่เป็นไงมั่งครับ
เอามาทำที่ตาบอกด้วย
เคารพ ค่ะแล้วก็ศรัทธา
ครับ
ครับเรียนครับ
มากราบไหว้ท่านอยู่แล้วเป็นประจำ
มาจากที่มาทางนี้นะครับของในตู้
มากๆเลยใช่ไหมครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
วัตถุมงคลมีเยอะแต่ตรงนี้เดี๋ยวก็หมด
มีความศรัทธาสูง
แต่มาวิ่งมากันหน่อย
ครับ
ค่ะ
นะของดีอยู่ตรงนี้นะ
เจริญ ครับเจริญ
ค่ะแล้วก็วัน
ใครอยากได้อะไร
ก้าวหน้า
นี้ผ่านไปด้วยดีทุกสิ่งอย่าง
ชี้เลยตอนนี้ไม่รอประมูลนะ
รวยรุ่งเรือง
เรียกให้มาอย่างเดียว
นะครับ
ชอบใจอะไรมาตรงนี้กันเลย
นะครับ นี่แหละครับอีก
เงินสักบาททุกสตางค์เข้าวัดหมด
ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่รุ่งนะครับ
ในด้านตุก
หรือหลวงพ่อรุ่ง
แต่ว่าเข้าวัดหมดทุกอย่าง
นะครับก็ เช่า
นะครับ
นี่ครับไม้สักทองนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างคนนี้หมดเลย
เอาทองติดซะ3แผ่นเนาะ
เราคนสุดท้ายสุด
ติดนั่นได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ไปจุดธูป3ดอกที่วิหารนะครับก็นิมนต์หลวงพ่อไปบ้านเลยก็ได้รวยรวยรวย
อะไร สาลี่
เจริญรุ่งเรืองนะครับ 5,000บาทนะครับ
เอาทั้งขาดเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ
บุคลากรให้ทำบุญก็ได้สาลี่ลงมานะ
ดูได้นะครับที่ ตีเพชรไทยแลนด์ตีเพช
นั่นเหลืออะไรนั้นอย่างทา
รีเพ
รไทยแลนด์
เลย นะครับ
ทีวีนิวไทยแลนด์
ทานแล้วกินแล้วจะเริญรุ่งเรืองร่ำรวย
หรือหลวงปู่รุ่งก็ได้
หมดทุกข์หมดเดือดหมดโรคหมดภัยถือว่าเป็นผลไม้มงคล
ครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะ
เอาวันนี้
คร
คะ
ได้กินวันนี้ที่ไหนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเป็นของที่ดีที่ต่อพิเศษ
ับ ครับนี่ก็ ศรัทธาอีก ท่านหนึ่งนะครับ
แล้วก็บวงสรวง
อาจารย์เจิมให้ด้วย
ดวงวิญญาณของหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งมองอยู่
ก็ไปเจิมได้เจิมได้
นะ ขอเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดเลย
ได้
เจิมแล้วค่ะ
แต่ช่วงนี้มีเวลาโอกาสว่าอยากได้อะไร
ได้ไปเลยไปเลยเข้าเลยไปเลยไปเลยไปเจิม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
บอกบุคลากรก็ได้เลยนะครับ
ให้ด้วย
เป็นลูก
โอเค
หยิบหน้าทองหยิบหน้าทองมาหนึ่งองค์
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย นะครับนี่แหละครับเหนียวแน่น
หน้าทองมาหนึ่งองค์
เหนียวแน่นนะครับของวัดท่ากระบือนะครับ
แต่ก็ตั้งให้ก็ติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้
กฐินด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ราคาเท่ากันแต่ว่า ไม่เหมือนกันเอาละปีนี้หน้าทองใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เอาแล้ว 5,000 บาทนะครับ
เหลือไม่กี่องค์เดี๋ยวได้ผ่านทองแล้วทีนี้
5,000 บาท นะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ
นะครับ หาได้ยากนะให้คนอื่นมันทำไม่มีนะครับ มีแค่
วันนี้นะครับ 5,000นะครับหลังจาก
ไม่กี่สิบองค์ก็ได้เอง
วันนี้ไป
ครับขอเรื่องนะครับ
เราไม่รู้นะครับ
มีเวลาและโอกาสและสตางค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ว่าราคาจะขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
นะ เอาเก็บมาไว้ใช้อะไรไม่นานเหมือนกับว่าของอย่างนี้
ก็สุดยอดนะครับ 5,000 บาทครับ 5,000 บาท
นะครับ ตรงนี้
บูชา 5,000 บาทครับ
อยากได้อะไรบอกเลย นะท่านกำลังที่จะอำนวยความสะดวก
บูชา 5,000 บาทครับวันนี้วันเดียวนะครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยหมดมันไม่ได้ทั้งหมด
มี 60 อันนะครับ 5,000 บาทนะครับ
นะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่เพราะเราได้ลืมสายสิญจน์ลงไป นะ ก็ยังมีกันอีกเยอะ นะครับตอนนี้หน้าทองนี่ลูก
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โอ้
ดินที่เราที่มันจะหมดแล้ว
โหทางท่าน
นะเป็นไม้แกะสลักนะครับสับปะรดก็ยังมีนะครับใครต้องการสับปะรด สับปะรด เขาต้นก็ไปแล้วเขาต้นก็ไปแล้ว นะครับ อยู่ด้านนอกครับญาติโยมเข้ามาตรงนี้ดีกว่า นะ เหลืออีกสักประมาณไม่กี่นาทีก็จะหมดแล้วนะครับ นะครับรีบมากันหน่อยขนุนก็ยังมี หนุนชีวิตเราหนุนครอบครัว เจริญรุ่งเรืองนะครับชื่อว่าขนุนเป็นสิ่งมงคลเหลือ นะแล้วเดี๋ยวท้ายๆก็จะมีหัวหมูมีเป็ดมีไก่มีกุ้งมีทุกอย่าง
นะครับตอนนี้เราก็
ครับ ที่นี่เหมือนกัน
นะครับ
ขอขึ้นจดเดี๋ยววันนี้นะ
ก็ ทาง
ไม่จะไปรอครับดี
หลวงพ่อจำนง
นะ
นะครับ
ไปตรงนู้นเลยนะตรงรถรับจอง เป็นเจ้าของกฐิน 3,000 บาทได้5 คนด้วยกันนะครับ อยากได้อะไรนะครับนี้เลย
ครับตอนนี้ก็หลวงพ่อจำนงนะครับเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือนะครับ
ยังมี อีกหลายอย่าง นะครับ
ก็
ตอนนี้มาตอนนี้ก่อน
เจิม นะครับ
ทางไหนก็ไม่ว่าแล้วครับมาตอนนี้ก่อน
เจิมหน้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
เพราะว่าไม่กี่นาทีก็จะบอกควักเงินควักทอง
นะครับ
นี่ควักสิริมงคล
ท่านที่มาทำบุญในวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับ
ควักสิริมงคลอยู่กับบ้านนี่ควักได้ เงินได้ทอง
งานนะครับ
ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พูดถึงแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดเนตร
นะครับกราบเรียนเชิญนะครับ
ของ
วันนี้วันเดียวนะครับ
หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่
ไม่ถึงวันด้วย
นะครับ ก็มีพิธีการต่างๆมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมด และเดี๋ยวถ้าไม่อยากจะได้ยอดธงมหามงคลนะครับ
ผู้คนมากมายวันนี้นะครับ
อันนั้นเป็นธงสุดยอด สุดยอดวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนะครับรุ่งยอดธงเดี๋ยวอันนี้หมด นะอันนี้หมดใครอยากได้เดี๋ยว มาตรงนี้เลย็
ก พิมพ์ไปได้นะครับ
นะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรเหลือเลยเฉพาะ
ปีเพชรไทยแลนด์นะครับปีเพชรไทยแลนด์หรือหลวงปู่รุ่ง
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จากการประมูลของนี่นะครับ
นะครับองค์ใหญ่
ของแล้วแบบให้รับมานะ ขอเรียนเชิญกันเลยนะครับตอนนี้ถ้าใครอยากได้เป็นข้าว ไปหนีเดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งครับโอ้โหหยุดกันไม่ทันเลยนะ ก็บอกว่าจะอีกสักครึ่งชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเอามาอย่างนี้เลยเนี่ยแหวกเข้ามาแหวกมาเลย นะครับ
ไม่แน่
เดี๋ยวจะนะ ของที่มีประโยชน์นี่นะ ขนุนลูกใหญ่ๆใบโตๆขนุนเท่าไหร่เอาขนุน200นะครับ ขันน้ำมนต์หลวงพ่อครับ ทองกระโดดหลวงพ่อ ไปแล้วไป5,000
เอาละ
ที่แรกนะครับขันน้ำมนต์หลวงพ่อด้วยนะ ไปด้วย ขันน้ำมนต์ครับหาที่ไหนไม่ได้มีที่เดียวนี้แค่กระบือครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็ขันน้ำมนต์นะครับของหลวงพ่อนะครับ
มีที่นี่ที่เดียว5,000 บาท ไปหาซื้อที่ไหนไม่มีหาได้ที่ไหนมีเป็นรุ่นแรก
5,000 บาทนะครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จำนำไม่ได้นะครับอย่าไปจำนำนะครับ
นี่ครับ 5,000 บาท
5,000 บาทเหลือแล้ว เหลือแล้วนะครับโอเคอะไรดีครับเอานี่เอาไปตรวจมาไปลำเลยลำเลย
นะครับนี่นะครับ 5,000 นะครับ
อันนี้
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
แล้วหมดเลย
ทำเพียง
ไม่จับทองไม่จับเงินครับ
60 รูป 60 รูปนะครับ
5,000 บาท 5,000 บาท
ท่านผู้ชมครับ
ใครอยากได้อะไรบอกเลยครับ
ถ้าท่านสนใจนะครับก็ ติดต่อมาที
ใครอยากได้อะไรบอกครับเงินทุกบาททุกอัน
่ ตีเพชรไทยแลนด์ได้นะครับหรือมาที่วัด
ถ้า การกุศล
นะครับท่ากระบือนะครับตำบลบางยางอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
หลวงพ่อรุ่งของครับ ไม่ต้องเสียใจอะไรเกลือผลไม้ไปวันนี้ จะแจกจะแพงไปคิดมากไม่ต้องคิดนะครับ
เด็กครับนี่ก็เป็น
นึกไปแล้วเอาอะไร
น้ำมนต์นะครับ
จะเอาอะไรขอบอกไม่มีออกจากแย่งนะครับ
นี่ใส่น้ำมนต์นะครับ มีคาถานะครับรวยรุ่งเรืองนี่ ตรงนี้นะครับ
100 บาท 100 บาทเอา100 บาทเอาไหม ขอเลยขอเลยขอวันนี้เป็นพันล้านกันนะเอาจากตังค์ด้วย
ที่ระลึกบารมีนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ใครอยากได้อะไร
5,000 บาทครับ 5,000 บาทแล้ว
จ้างตามประมงมาเลยครับ
5,000 บาท 5,000 บาทนะครับบูชา 5,000 บาทนะครับ
5,000 บาท ที่เหลือก็เป็นไม้สักทองครับ
ไม้สักทองนะครับ
เงินไปมีเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยคิดอะไรจนตามปรารถนา
พุทธาภิเษกแล้วนะครับหลวงปู่ลุ่งนะครับรูปเหมือนนะครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ ก็ให้ องค์หลวงพ่อรุ่งของเราท่านคุณเราไปเริ่มเรื่องการไปงานประจำปีและเบิด ซึ่งวันนี้เป็นสิริมงคลอย่างที่สุดของชีวิตของท่านครับที่มันหาไม่ได้แต่อย่างนี้ไม่มีแล้วในประเทศไทยอย่างที่สุดเอา อะไรนะ หน้ากากทองคำ หน้ากากทองคำหยิบหลวงพ่อมานี่5,000 บาทนะครับขอบคุณมากเลยขอที่หน่อยขอที่หน่อยหลวงพ่อจะได้จำได้ คุณคุณครับคุณที่จะได้ทราบของการทองคำ
ครับตอนนี้ก็ หลวงพ่อนะครับ
คุณทองครับอ๋อ เอาไปดูมาดูมา
ก็จำนงนะครับเจ้าวาดวัดท่ากระบือ
คุณว่าทำบาทเลย
องค์ปัจจุบันนะครับก็มาเจิมลูกศิษย์นะครับ
นี่ ไม่อยากทองนะครับไม่ตัดทอง
โอ้จำนวนมากเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวัน
เอาขอมอบเอาทางพ่อได้หลวงพ่อ5,000 บาทนะครับ
ปรากฏการณ์อีกวันหนึ่งนะครับสำหรับ
ขอบคุณมากที่ชีวิตเรา
หน้าที่แห่งวัด
ที่รู้ 5,000 บาท
ท่ากระบือนะครับ
1 2 3ขอบคุณครับ
ตำบลบางยานะครับอำเภอสมุทรสาครจังหวัด
นี่ เจ้าหน้าที่ของเรา
สมุทรสาครนะครับ
เอาสมัครผมเนี่ยใครอยากได้ผลไม้ ราคามันคุยกับผมครับไม่ต้องไปรู้ผลไม้นี่ ผลไม้ก็เลย ไม่ได้ไม่ไหวนะ ผลไม้ก็อะไร ที่หวานครับเอาไปนะมันจะช่วยที่นี่เลยอย่างเดียว ไปที่ เอาไปของมาแล้ว